นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิดูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิทิตัพโพยุติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะดิดังจัตริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาอิสัพภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชรีกรณิโย อนุตตรังบุญญเกตังโลกัสสาติภวตุสัพพมังครังรคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต